เธอรู้ไหม เราทุกคนต่างถูกสอน ถูกบอก ถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า การบรรลุธรรมเป็นเรื่องไกลตัว เป็นสิ่งที่ต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตแลกมา ต้องไปบวช ต้องอยู่ในวัด ต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง ต้องละบ้าน ละลูก ละภาระ ถึงจะเดินเข้าสู่ทางนั้นได้ แต่แท้จริงแล้ว นั่นเป็นเพียงความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เป็นภาพฝันที่สังคมวาดขึ้น จนเราหลงลืมสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด นั่นคือจิตที่รู้อยู่ตรงนี้ พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสว่า ผู้ชายเท่านั้นที่บรรลุธรรมได้ มิได้ตรัสว่าต้องนุ่งห่มขาว ต้องนั่งนิ่งในป่า และมิได้ตรัสว่าเด็กหรือคนแก่จะเข้าใจธรรมไม่ได้ ท่านเพียงสอนให้เห็นตามความเป็นจริง เห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ในใจในขณะนี้ เธอลองฟังให้ช้า ตอนนี้มีความคิดไหม มีเสียงเล็กๆในใจที่พูดอยู่เงียบๆไหม บางทีเสียงนั้นอาจกำลังพูดว่า ใช่ ฉันกำลังฟังอยู่ นั่นแหละ ความคิด เห็นไหมว่า ความคิดมันเกิดขึ้นเอง เธอไม่ได้เรียกมันมา เธอไม่ได้สั่งให้มันพูด แต่มันผุดขึ้นมาเอง เหมือนคลื่นเล็กๆบนผิวน้ำ ลองหยุดแล้วดู เห็นไหมว่า มีบางสิ่งที่กำลังเห็นความคิดนั่นอยู่ มันเงียบ มันนิ่ง มันแค่รู้ มันไม่ใช่ตัวเรา มันคือผู้รู้ที่เห็นทุกอย่างเกิดและดับ เมื่อเห็นความคิด นึก อารมณ์ หรือมโนภาพใดๆก็ตาม ให้รู้ไว้ว่า มันเกิดขึ้นมาเอง ไม่มีเจ้าของ ไม่ใช่เรา แค่เห็นแล้วก็ปล่อยไป เห็นแล้วก็ปล่อยไป ไม่ต้องถือ ไม่ต้องจับ แค่รู้ก็พอ แค่เห็นก็พอ ลองดูสิ เวลามีอารมณ์โกรธเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเองไหม เธอเคยตั้งใจไหมว่า ฉันจะโกรธเดี๋ยวนี้ ไม่เลย มันเกิดขึ้นเอง เพราะมีบางสิ่งมากระทบใจ แล้วจิตก็ตอบสนอง แต่ถ้าในขณะนั้น เธอเห็นว่า อารมณ์โกรธกำลังเกิด แค่เห็นไม่ต้องทำอะไร อารมณ์นั้นจะดับไปเอง เพราะผู้เห็นไม่ใช่ผู้โกรธ เงียบไว้สักครู่ ให้คำนี้ซึมเข้าในใจ เห็น แล้ว ปล่อย รู้ แล้ว วาง นี่คือแก่นของธรรมะ ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในวัด ไม่ใช่บทสวด ไม่ใช่คำบาลี แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจทุกขณะ ขณะเดิน ขณะกิน ขณะขับรถ ขณะพูด ธรรมะปรากฏอยู่ในทุกลมหายใจ เมื่อเธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เสียงความคิดจะมาทักทันที วันนี้วันอะไรนะ ต้องรีบไปทำงาน อยากนอนต่ออีกหน่อย เห็นไหม ความคิดเกิดแล้ว เห็นไหมว่ามันมาเองอีกแล้ว แค่เห็นแล้วก็วาง ไม่ต้องรีบปฏิบัติ ไม่ต้องบังคับใจให้ว่าง เพียงแค่รู้ว่า ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นในใจเรา ไม่ว่ามันจะดีหรือร้าย ไม่ว่ามันจะสว่างหรือมืด แค่เห็นแล้วก็ปล่อยไป เพราะสิ่งที่เราเห็นได้ เราจะไม่หลงไปกับมัน
ลองสังเกตชีวิตตัวเองสักครู่ ขณะนี้คุณนั่งอยู่บนเก้าอี้ หรือยืนอยู่ หรือนอนอยู่บนเตียง คุณกำลังทำอะไรอยู่ มีความคิดเกิดขึ้นไหม อารมณ์เกิดขึ้นไหม ภาพในใจผุดขึ้นมาไหม ทุกสิ่งกำลังเกิดขึ้นเอง ทุกความคิด ทุกอารมณ์ ทุกภาพ ล้วนเกิดขึ้นเอง ไม่มีใครเรียกมันมา ไม่มีใครถือมันไว้ เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว เราจะเข้าใจว่า ไม่มีอะไรเป็นเราจริงๆ ลองนึกถึงขณะที่ขับรถ มีรถคันอื่นวิ่งตัดหน้า อารมณ์โกรธเกิดขึ้น อย่าเพิ่งหงุดหงิด เพียงแค่เห็นมันเกิดขึ้น อารมณ์โกรธกำลังเกิดขึ้น จากนั้น ปล่อยไป ไม่ยึดมั่น ไม่ต่อต้าน เพราะผู้เห็นไม่ใช่ผู้โกรธ หรือเวลาท้องร้อง คุณคิดภาพอาหารที่อยากกิน อาจเป็นผัดกระเพราไข่ดาว หรือข้าวมันไก่ เห็นไหม ภาพนี้ผุดขึ้นเอง มันเกิดขึ้นเอง ไม่มีใครสั่ง เพียงแค่เห็นมันเกิด แล้วปล่อยไป ไม่ต้องจับ ไม่ต้องถือ ความอยากนั้นจะคลายตัวเอง นี่แหละคือการตื่นรู้ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่ตอนนั่งสมาธิ ไม่ใช่แค่ตอนเดินจงกรม ทุกขณะของชีวิต ยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม พูด คิด สามารถเป็นการปฏิบัติธรรมได้ทั้งหมด ถ้าเรามีสติ มีการเห็น ลองสังเกตตัวเองตอนฟังอยู่ตอนนี้ คุณคิดตามไปกับคำพูดของผมหรือเปล่า เห็นไหม ว่าความคิดเกิดขึ้นเอง นี่แหละ ความจริงของจิต มันเกิดขึ้นเอง มันดับเอง และเราไม่ใช่มัน เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว ทุกความคิด ความนึก อารมณ์ มโนภาพ ให้ปล่อยไป เห็นแล้วปล่อยไป แค่เห็น ก็พอ แค่รู้ ก็ไปพอแล้ว นี่คือกุญแจสำคัญ ของคำสอนพระพุทธเจ้า ว่าเราไม่ใช่ความคิด เราไม่ใช่อารมณ์ เราไม่ใช่ภาพหรือสัญญา ทั้งหมดเกิดขึ้นเอง และดับไปเอง ลองสังเกตชีวิตรอบตัว เด็กนักเรียนเดินข้ามถนน คุณอาจนึกถึงสมัยเป็นนักเรียน ภาพอดีตผุดขึ้น เห็นไหม มันเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่เราสั่งให้เกิด แค่เห็น แล้วปล่อยไป เมื่อทำเช่นนี้เรื่อยๆ ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกความจำ ทุกสัญญา จะไม่จับเราหรือครอบงำเราอีกต่อไป และนี่คือธรรมะที่แท้จริง ไม่ต้องไปปลีกวิเวก ไม่ต้องนุ่งห่มขาว ไม่ต้องบวช ไม่ต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง ไม่จำกัดเพศ อายุ หรือความสามารถ ทุกคนสามารถทำได้ เพียงแค่ตื่นรู้ สังเกต แล้วปล่อย ลองฟังเสียงใจตัวเองอีกครั้ง ตอนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ อารมณ์เกิดขึ้นไหม ภาพหรือความจำปรากฏไหม เห็นไหม ทั้งหมดเกิดขึ้นเอง และทั้งหมดสามารถปล่อยได้ นี่แหละคือความอิสระในชีวิตประจำวัน ทุกคนสามารถบรรลุธรรมได้ ถ้าเห็นความคิดเกิด แล้วปล่อยไป ถ้าเห็นอารมณ์เกิด แล้วปล่อยไป ถ้าเห็นมโนภาพเกิด แล้วปล่อยไป จิตที่เห็น ไม่ถูกผูกมัด ไม่ยึดมั่น ไม่ติดข้อง นี่แหละ คือจิตที่ตื่นรู้ นี่คือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ที่เกิดขึ้น ทุกขณะ ทุกเวลา
ลองนึกภาพตัวเองตอนเช้า ตื่นขึ้นมา ความคิดแรกที่เกิดคืออะไร จะทำงานอะไรดี ต้องรีบไปโรงเรียน ยังง่วงอยู่เลย ทุกความคิดเกิดขึ้นเอง และนี่คือโอกาสที่เราจะฝึกสังเกต เมื่อเห็นความคิดเกิดขึ้น อย่าพยายามควบคุม อย่าเพิ่งตัดสิน เพียงเห็นแล้วปล่อย และนี่คือสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือการฟังธรรมจากผู้รู้แจ้ง ผู้รู้แจ้งไม่ใช่คนที่พูดสวย หรือทำตัวเก่งเท่านั้น แต่คือผู้ที่เคยเห็นความจริงของจิต ผู้ที่เข้าใจว่า ทุกความคิดเกิดขึ้นเอง ดับเอง และไม่ยึดมั่นในสิ่งใด เมื่อฟังธรรมอย่างนี้ จะเกิดความเข้าใจลึกซึ้ง ความคิดของเราจะไม่บังคับเราอีกต่อไป เราจะเริ่มเห็นความคิดเกิดเอง และปล่อยไปเอง ลองจินตนาการตอนทำงาน คุณกำลังพิมพ์งานบนคอมพิวเตอร์ ความคิดเกิดขึ้นในหัว บางทีคิดถึงเรื่องวานนี้ บางทีคิดถึงเรื่องพรุ่งนี้ ลองสังเกตว่ามันเกิดเอง และคุณไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน แค่เห็นแล้วปล่อยไป คุณจะเริ่มรู้สึกเบา
และใจไม่ถูกผูกมัดด้วยความคิด สิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง ไม่จำเป็นต้องเข้าป่า ไม่จำเป็นต้องนุ่งขาว ทุกอิริยาบถ เดิน ยืน นั่ง นอน ทำงาน กินข้าว พูดคุย สามารถเป็นการปฏิบัติธรรมได้ทั้งหมด ลองนึกถึงเวลาขับรถ รถคันอื่นตัดหน้า คุณเกิดอารมณ์โกรธ เห็นมัน แล้วปล่อยไป คุณจะพบว่า อารมณ์นั้นเกิดขึ้นเอง มันไม่ใช่ตัวคุณ และจะดับไปเอง นี่คือการตื่นรู้ในชีวิตจริง ทุกขณะของชีวิตเป็นสนามฝึก ทุกความคิดเกิดและดับ ทุกอารมณ์เกิดและดับ ทุกมโนภาพเกิดและดับ ยิ่งเราฝึกสังเกตมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งเข้าใจความจริงว่า ทุกสิ่งเกิดเองและไม่มีเจ้าของ ทุกความคิดเกิดเอง ทุกอารมณ์เกิดเอง ทุกภาพในใจเกิดเอง และนี่คือกุญแจสู่ความหลุดพ้น ไม่ใช่การวิ่งหนีจากโลก ไม่ใช่การบังคับตัวเอง แต่คือการเห็นแล้วปล่อย เมื่อเห็นแล้วปล่อย ทุกความคิด ทุกอารมณ์จะไม่ผูกมัดคุณอีกต่อไป คุณจะมีอิสระ และในที่สุด คุณจะพบว่าความสงบและความเบาสบายเกิดขึ้นเอง ลองสังเกตตัวเอง เมื่อฟังตอนนี้ คุณมีความคิดหรืออารมณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหม เห็นไหม มันเกิดเอง และคุณสามารถปล่อยมันไปได้ เพียงแค่เห็น แล้วปล่อยไป นี่คือการฝึกจิตในชีวิตประจำวัน นี่คือการเห็นความจริงของอนัตตา และนี่คือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ที่เปิดให้ทุกคน เด็ก ผู้ใหญ่ ผู้ชาย ผู้หญิง ทำได้ ชีวิตประจำวันของคุณ ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน ตั้งแต่เดินไปทำงาน จนถึงเวลาพูดคุยกับคนรอบตัว ทุกความคิด ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าดีหรือร้าย ไม่ว่าสว่างหรือมืด สามารถเป็นโอกาสในการตื่นรู้
ขณะทำงานมีความคิดเกิดขึ้นว่า ต้องรีบให้ทัน deadline หรือฉันทำผิดไปแล้ว เห็นไหม ความคิดเกิดเอง แค่เห็นแล้วปล่อยไป ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องหงุดหงิด เพียงแค่เห็นแล้วปล่อย ใจจะเริ่มเบา และงานก็ยังทำได้อย่างเต็มที่ ขณะเดินหรือขับรถ เกิดอารมณ์หงุดหงิด เพราะคนอื่นตัดหน้า แค่สังเกตว่า อารมณ์โกรธกำลังเกิด แล้วปล่อยไป ไม่ต้องยึดมั่น ไม่ต้องพยายามกำจัดมัน เพราะการเห็นและปล่อย คือการปลดปล่อยตัวเอง และจะพบว่า ทุกอารมณ์เกิดแล้วดับเอง เวลาพูดคุยกับคนรอบตัว มีความคิดและความรู้สึกเกิดขึ้น บางครั้งอยากตอบทันที บางครั้งอยากโต้เถียง ลองสังเกตว่า ความคิดนี้เกิดแล้ว อารมณ์นี้เกิดแล้ว และปล่อยไป ไม่ต้องรีบทำตามความคิดนั้น เพียงเห็นและปล่อย การสนทนาจะเกิดขึ้นอย่างสงบ และใจของคุณก็ไม่ถูกรบกวน เมื่อทำซ้ำๆ ทุกความคิด ความนึก อารมณ์ มโนภาพ จะไม่ผูกมัดคุณ และคุณจะเริ่มเข้าใจว่า เราไม่ใช่ความคิด เราไม่ใช่อารมณ์ เราไม่ใช่ภาพในใจ ทั้งหมดเกิดขึ้นเอง และทั้งหมดสามารถปล่อยได้ นี่คือการตื่นรู้ในทุกกิจกรรมชีวิต ไม่ต้องรอเวลาหรือสถานที่พิเศษ ไม่ต้องบวช ไม่ต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง ทุกอิริยาบถคือการปฏิบัติธรรม ถ้าเรามีสติและฝึกสังเกตว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นเองและปล่อยไป ลองฝึกสังเกตชีวิตจริงสักวัน เมื่อเห็นความคิด นึก อารมณ์ มโนภาพเกิดขึ้น เพียงแค่ เห็นแล้วปล่อย ทุกอย่างจะเริ่มคลายตัวเอง ใจจะเริ่มเบา ความทุกข์จะลดลง และคุณจะเริ่มเข้าใจความเป็นจริงของอนัตตา นี่คือความงดงามของธรรมะ ทุกคนสามารถทำได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เด็ก ผู้ใหญ่ ผู้ชาย ผู้หญิง คนพิการ หรือผู้ที่ไม่เคยฝึกมาก่อน ถ้าเห็นแล้วปล่อย เพียงเท่านี้ก็เป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว ลองนั่งนิ่ง ๆ หรือแม้แต่ตอนอ่านบทความนี้ คุณจะพบว่ามีความคิดเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา บางความคิดเกี่ยวกับอดีต บางความคิดเกี่ยวกับอนาคต บางความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังฟัง เห็นไหม ความคิดเกิดขึ้นเอง และคุณไม่ใช่ความคิดนั้น แต่ลองมองให้ลึกลงไปอีกขั้น มีบางสิ่งที่เห็นความคิดนั้นเกิดขึ้น ไม่ใช่ความคิดเอง ไม่ใช่ผู้คิด แต่มันเห็นความคิดเกิดและดับเอง นี่คือจิตที่แท้จริง ผู้เห็นเกิดขึ้นเอง และอยู่เหนือความคิด อารมณ์ มโนภาพ ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป แต่ผู้เห็นยังคงอยู่ สงบและชัดเจน ตอนนี้ลองฝึกในชีวิตจริง เมื่อความคิดเกิดขึ้น ไม่ว่าความคิดจะเป็นเรื่องดีหรือร้าย เพียงเห็นแล้วปล่อย ไม่ต้องพยายามควบคุม ไม่ต้องพยายามหยุด ไม่ต้องยึดมั่น แค่เห็นแล้วปล่อย นี่คือหลักการสำคัญที่สุดของธรรมะ ลองสังเกตอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัว ความกังวล แค่เห็นมันเกิดขึ้น และปล่อยมันไป จิตที่เห็นจะไม่ถูกผูกมัด ไม่ถูกควบคุม ไม่ถูกทำร้าย เวลาที่คุณฝึกซ้ำๆ ทุกความคิด ทุกอารมณ์ ทุกมโนภาพ จะไม่สามารถครอบงำคุณได้อีกต่อไป คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความคิดเกิดเอง อารมณ์เกิดเอง มโนภาพเกิดเอง และผู้เห็นไม่ใช่สิ่งใด เพราะไม่สามารถถูกจำกัดได้ นี่คือความเป็นอิสระแท้จริง นี่คือความสงบที่เกิดจากการเห็นความจริงของอนัตตา และนี่คือการตื่นรู้ในทุกขณะของชีวิต ลองนำไปใช้ทุกวัน เมื่อเห็นความคิดเกิด เพียงเห็นแล้วปล่อย เมื่อเห็นอารมณ์เกิด เพียงเห็นแล้วปล่อย เมื่อเห็นภาพในใจเกิด เพียงเห็นแล้วปล่อย ทุกขณะจะเป็นสนามฝึกธรรมะ ทุกการตื่นรู้ คือการบรรลุธรรมขั้นแรก และยิ่งฝึกสังเกตมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าทุกคนบรรลุธรรมได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
ตอนนี้ลองหยุดและสังเกตตัวเองสักครู่ คุณกำลังหายใจอยู่ คุณกำลังฟังเสียงนี้ คุณกำลังคิดอะไรอยู่บ้าง ทุกความคิด ทุกอารมณ์ ทุกภาพในใจ เกิดขึ้นเอง และคุณไม่ใช่สิ่งนั้น เมื่อทำซ้ำๆทุกขณะ จิตจะไม่ถูกผูกมัด ความทุกข์จะคลายลง และคุณจะพบความสงบภายใน ความเบาสบายที่เกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องรอเวลาหรือสถานที่พิเศษ นี่คือความจริงของอนัตตา ทุกสิ่งเกิดขึ้นเองและดับไปเอง คุณไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งใด และคุณไม่จำเป็นต้องพยายามครอบงำมัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไป โดยไม่ยึดมั่น ผู้นั้นย่อมพ้นทุกข์ ท้ายนี้ การเห็นทั้งหมดที่กล่าวมา ไม่ต้องพยายามเห็นนะ ปล่อยให้เห็นเอง ไม่ต้องพยายามเห็นให้ได้ตลอด แค่เห็นให้ได้อยู่เนืองๆ เห็นตอนไหน ก็ตอนนั้นแหละ แค่รู้ แค่เห็น ทำได้แค่นั้น แค่รู้ รู้ไหมตอนนี้กำลังคิดอยู่